สร้างความหนักใจให้ก็จะมีหมัดของเขาครับ เราไม่รู้ว่าเขาจะมา แบบไหนหรือรูปแบบหมัดสไตล์ไหนหรือรูปแบบไหนครับ ที่ยัง สร้างความกดดันให้เราครับ ศึกษาสไตล์การต่อยคิกบ็อกซิ่งให้มากกว่านี้ แล้วก็ เข้าใจมันให้มากกว่านี้ เพราะว่ามวยไทยกับคิกบ็อกซิ่งอ่ะมันแตกต่างกันเลยมวยไทยอ่ะเราใช้หมัดเท้าเข่าศอกได้แต่คิกบ็อกซิ่งได้แค่หมัดแล้วก็เตะเขาได้นิดหน่อยครับ จะไปชิงแชมป์ครับ อยากจะเป็นแชมป์ของคิกบ็อกซิ่งเหมือนกันครับ เลือกอ่ะคือตอนเนี้ยผมก้าวเข้ามาสู่คิกบ็อกซิ่งก็อยากจะชกควบคู่กันไปว่าคิกบ็อกซิ่งก็ได้มวยไทยก็ได้ครับเพราะว่าบางทีเราต่อยมวยไทยอย่างเดียวคือผมรอนานไงครับ คือเราไม่ค่อยได้แบบ ต่อยสักเท่าไหร่ แต่ก็ถ้าเกิดเราต่อยคิกบ็อกซิ่งไปด้วย เราก็ จะมีประสบการณ์มากขึ้นด้วยครับ ผมอยาก rematch มากครับ แล้วก็รอมานานมากเลยครับ ที่ว่าอยากจะกลับมาชกกับพี่โออีกครั้งหนึ่งอยากจะ ทำให้ดีที่สุดเพราะว่าผมก็ต้องการแชมป์ของ มวยไทยเหมือนกันครับ
และการ
สลับกันไปสลับกันมา คือมวยสามยกเราไม่สับสนอยู่แล้วครับ เพราะว่า เรารู้ครับว่าเรา ต่อยมวยไทยหรือต่อยคิกบ็อกซิ่งครับ จะไม่สับสนอย่างแน่นอนครับ
คิดว่า